นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ เป็นเนื้อทุเรียนของภาคใต้นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์สายพันธุ์เป็นสายพันธุ์พันทางนะคะ พันทางทุเรียนบ้านอ่าก็เหมือนกับทุเรียนสายพันธุ์ทองลาบู เหมือนกับทุเรียนสายพันธุ์นกกระจิบ สายพันธุ์สาลิกาพวกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่ดาวจะมารีวิวเนื้อให้ลูกค้าชมกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวเนื้อแล้วก็จะให้ลูกค้าดูนะคะ ดูความเหนียวความอร่อยของเนื้อทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์อ่าหยดน้ำขิงนะคะ ตัวนี้จะเป็นหยด ตัวนี้จะเป็นหยดน้ำขิงนะคะ ลูกเขียวๆที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ลูกกลมๆนะคะ ลูกนะคะลักษณะผลนะคะ จะลูกจะกลม แล้วก็ลักษณะเนื้อจะเหนียว เนื้อจะเหลืองนะคะ ก็จะมีความเหนียวความแน่น แล้วก็เมล็ดด้านในจะมีเมล็ดลีบ แล้วก็จะมีเมล็ดเล็กมากนะคะ มีความเหนียวความอร่อยความหวานความมันเข้มมาก เพราะเป็นทุเรียนพันทางทุเรียนบ้านนะคะ เป็นทุเรียนผสมสายพันธุ์นะคะ เป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดด้วย เป็นทุเรียนพื้นบ้านปลูกให้ดูแลให้ด้วยนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นทุเรียน อ่า หยดน้ำขิงนะคะ แล้วก็จะมี อ่า สายพันธุ์ทุเรียน อ่า เขียวน้ำค้างนะคะ หยดน้ำขิง เขียวน้ำค้าง แล้วก็ทองมณี ตรงนี้นะคะ ที่ลูกค้าดูอยู่จะมีสามสายพันธุ์นะคะ มีสามสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์ที่แกะเนื้อตรงนี้นะคะ ที่แกะเนื้อตรงนี้จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หยดน้ำขิงนะคะ อันนี้ที่เราแกะเนื้อลูกค้าดูอยู่นะคะ จะมีสติกเกอร์อะไรติดอยู่เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นทุเรียนที่แบบว่าอร่อยมาก แล้วตัวนี้จะเป็นทองมณีนะคะ ทองมณีไม่ใช่พวงมณีนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ทองมณี อันนี้ อ่า ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นเขียวน้ำค้างนะคะ สามสายพันธุ์นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ต้องการนะคะ ชิมเนื้อทุเรียนนะคะ ชิมเนื้อทุเรียน อ่า สายพันธุ์นี้นะคะ กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ อ่า ราคานะคะ อันนี้ราคาให้ลูกค้าขายให้ลูกค้าได้ชิมเนื้อนะคะ แต่ถ้าเป็นราคาจริงๆ ตัวนี้จะอยู่ที่กิโลละห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นราคาที่แบบว่าสมมติลูกค้าต้องการ อ่า อยากจะซื้อต้นพันธุ์ เราก็เอา เอาผลมาจำหน่ายนะคะ ให้ลูกค้าได้ลองชิมเนื้อดูก่อนว่าเนื้อของสายพันธุ์ที่แจ้งไปเนี่ยนะคะ จะมีความหวานความเหนียวความมัน แล้วก็จะมีความเข้มข้นประมาณไหนนะคะ เผื่อลูกค้าก็จะได้ อ่า รู้รสชาติของสายพันธุ์ที่ลูกค้าต้องการไปปลูกนะคะ ดู ดูความเหนียวดูความแน่นของ ของ ของ ของเนื้อนะคะ เหนียวเนื้อจะแห้งมากนะคะ เนื้อแบบจับแล้วจะไม่เละเลยนะคะ ความเหนียวความแบบว่าแห้งเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ ให้ ให้ ให้น้องเขากัดนะคะ ดูเนื้อกัดกินดูเนื้อด้านในนะคะ อ่ะ ลอง ลอง ลองหยิบมากัด กัดเนื้อให้ลูกค้าดูหน่อย อ่ะ อ่า ให้ดูความเหนียว อ่า ดูความเหนียวของเนื้อนะคะ เหนียวเป็นครีมเลยนะคะ เหนียวแบบแน่นอร่อยมากนะคะ เนื้อแบบเหนียวเมล็ดจะลีบด้วยนะคะ กัดอีกครั้งหนึ่งกัดอีกครั้งหนึ่ง อ่า เมล็ดจะลีบเลยนะคะ ลีบไปเลยนะคะ อ่า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์นี้ทั้งต้นพันธุ์แล้วก็ผลนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามทางไลน์ได้เลยนะคะ